พี่โหน่งครับ ผมอยากกินปลาทอดครับ
เชฟจำลองมาถึงบ้าน ไม่จัดให้ได้ไง ปลากระพง สองตัวจัดไป
Okay.
ทอดปลาสองตัวก็เลยต้องใช้น้ำมันสองขวด ไปไป เดี๋ยวก็ บั้งปลาก่อน วันนี้ก็ได้สูตรการบั้งปลาแบบ จิ๊ดจ๊าดจิ๊ดซัดมาจาก ติ๊กต็อก ทำไมวะทำไมวะไม่เคยทำ โอ้โห มีด เชฟจำลองด้วยนะครับเนี่ย อื้อหือ คมกริบเลย โอเค แบบนี้ จะมากินเหล้าแล้วมันมาให้เหนื่อยอีกโอ้โหแกเนี่ย
สองตัวเลยเหรอครับพี่
สองตัวเลยครับ เวลามีน้อย มีดสั้นไปนะครับก็เลยต้องยกมีดนิดหน่อยครับถ้าเกิดมีดมีดหนานี่ก็จะ ไม่ต้อง ปลานี่ก็จะต้องคลุกแป้งทอดกรอบแบบบางๆนะครับนี่นี่ บางๆโดยการร่อนเนี่ยร่อนลงเนี่ยดู น้ำมันร้อนแล้วเอาเลยใส่ลงไป สองตัวเลย การคลุกแป้งนี่ก็จะช่วยป้องกันการติดกระทะนะครับนี่ครับมารอแซะดูนี่ โอ้โหยกอย่างนี้ได้โอเค ก็แสดงว่าไม่ติดกระทะแน่นอน ติดแน่นอนติดแต่ไม่ติดก้นกระทะ ถ้าเกิดไม่ติดก็คือมันลอย มันจะลอยได้ไงเราปะท้อ ก็ทอดมาได้สิบห้านาทีนะครับเพราะว่าสองตัวแล้วก็ไฟ ของเราไม่แรงกลับด้านเลยแล้ว มาดูกันนี่ โอ้โหนี่ขนาดยังไม่กลับหน้านะครับเนี่ย อึ๊บซุบซับซุบซับอืมโดนโดนโดน กลับทีเดียวสองตัวไปเลยพอ กลัวอะไรล่ะอ่ะจัดไปนี่ โอเค ก็กลับด้านมาได้ห้านาทีแล้วนะครับพอ พอเลยพอ ยกขึ้นได้เลยปิดไฟแล้ว อ่ะ มาดู ยกขึ้นทีสองตัวเลยแน่ ปลากระพงนะครับไม่ใช่ปลาทูปลากระพง ว้าว ปลานี่เราก็จัดใส่จานเลย มาเป็นแพ็คคู่ แบบนี้ นี่ สวยงาม โอ๊ยร้อน เดี๋ยวชิมหนังปลาอินทรีก่อน ก็เดี๋ยวจะทำ น้ำปลาราดนะครับหรือจะใส่น้ำมันนิดหน่อยก็จะเป็นน้ำมันหมูเหมือนเดิมนี่ น้ำมันหมูนะครับมีกากหมูด้วยดีมากเลย ใส่ลงไปนิดหน่อย โอเคเสร็จแล้วก็จะใส่น้ำปลาลงไป โอ้น้ำปลานี่ก็จะจะหมดขวดแล้วเอาหมดเลยไปเลยเอาไป แก เพิ่มความเข้มข้นด้วยซอสหอยนางรม อ่าสีมันจะได้เข้มๆนะครับ เดี๋ยวจะเคี่ยวเนี่ยให้ น้ำตาลอ่าไม่ใช่น้ำปลาหอมก่อน นี่ แบบนี้ เดี๋ยวค่อยใส่น้ำตาล น้ำซอสของเราเนี่ยหอมดีแล้วนะครับก็จะใส่น้ำตาลนะครับอันนี้จะเป็นน้ำตาลปี๊บกับน้ำตาลมะพร้าวนะครับปนกันเพราะว่าน้ำตาลปี๊บหมดก็เลยขอน้ำตาลมะพร้าวมาหน่อยนึง <laughs> ได้โยโอเค ก็จะเติมน้ำเปล่าหน่อยนะครับ เติมสิโอเค หมดเลย น้ำตาลน้ำตาลมะพร้าวของเราเนี่ยละลายยากนะครับไม่รู้ทำไมถึงไม่ละลายทิ้งวะ อืมอ๋อปะโถ ไม่ใช่น้ำตาลมะพร้าวอันนี้มันกากหมู ตกใจหมดเลยว่าปะโถคนไปคนมาทำไมถึงไม่ละลาย อันนี้มันกากหมู
ไหนครับพี่น้ำตาลมะพร้าวไหนครับ
น้ำตาลมะพร้าวละลายไปแล้ว
อันนี้อะไรครับเนี่ย
ไอ้กากหมู
สูตรใหม่ครับผมสูตรใหม่ปลากระพงทอดราดน้ำบากากหมูนะครับ
อ่าน้ำมันใช้น้ำมันใช้น้ำมันหมูครับแล้วใช้อ่ากากหมูใช้น้ำมันหมูแหละ
รอชิมรอชิม
อ่ะรอชิมก็โอเค ราดเลย ราดเลยไม่ใช่ราดลีปิดไฟละโอเคมา แม่เราก็คนมาเถอะโอ้โหเหนื่อยเลย ราดเลยนะครับ
เซิร์ฟสเก็ตเล็กเขายางที่ลองขึ้นหัวก็แตกเลิกเลย แค่ลองเหยียบไม่เหยียบพอเลย
ปลาพงทอดน้ำปลาพร้อมขึ้นโต๊ะรับประทานแล้วครับ ก็เชฟจำลองมากับ กับใครไม่รู้แต่ว่าเนี่ยคนนั่งข้างๆเนี่ยคือคือโหน่งเอ้ยไม่ใช่ ปามี่นะครับอ๋อ ก็มีปามี่ปัจจุบันแล้วก็นี่นะครับก็พี่ชายปามี่เอาเลยครับเอาเลยครับเชิญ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 ครับ
ชิมเลยครับชิมเลยครับ
โอ้
แย่งกันครับคนละตัวครับผมคนละตัวครับ
เอาคนละตัวเลยคนละตัวเลยเอาจัดไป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 
ตัวครับผม กรอบมากกรอบมาก
น้ำจิ้มนี่เป็นน้ำจิ้มอ่า
ซีฟู้ดนะครับ
เอาซีฟู้ดซีฟู้ดซีฟู้ดเชฟจำลองเขาเขาตามน้ำพริกให้ ทอ
พร้อมไหมครับพร้อมไหมครับ
โอ้เป็นคำใหญ่จังวะ
อืม
เป็นไงครับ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  อ๋อ